สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่เพลินดูดวงนะคะ ติดตามแม่เพลินไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะคุยกัน อยากรู้ไหมว่าเขาคนนั้นอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอาจจะแบบอยากพูด แต่ไม่ได้พูดกับคุณก็ได้ มาลองดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งจิตดีๆนะคะ อะไรที่ใช่ปรับใช้ ถ้าไม่ใช่ไม่สบายใจไม่ตรงไม่เหมือน วางแม่เพลินลงนะคะ แรนดอมนะคะ อาจจะตรงได้ไม่ตรงได้เนาะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะนะ หนึ่งไพ่ขึ้นมาว่านะคะเจ็ดดาบ ความสัมพันธ์ของเรามีปัญหา นะคะ บางครั้งเขาอาจจะไม่พูดว่าปัญหามันคืออะไรนะคะ แต่ว่าการแสดงออกของเขาอาจจะทำแบบเป็นนิ่งใส่คุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างสี่ถ้วยเขารู้สึกเป็นห่วง เขารู้สึกคิดถึงคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไรบ้าง ในขณะที่ตัวเขาไพ่ขึ้นสี่ถ้วย เขาก็คิดมาก เขาก็กังวลหลาย ๆ เรื่องเหมือนกันนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกคะไพ่ขึ้นมาเจ็ดดาบ เจ็ดไม้และเจ็ดดาบนะคะไพ่ใบแรกคือเจ็ดดาบ และไพ่ใบที่สองใบที่สามคือเจ็ดไม้ ความสัมพันธ์นี้ปัญหานี้นะคะ มันมีปัญหามาเนิ่นนานแล้วนะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third party เป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ ถามว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ ดูจากหน้าไพ่ The Lover นะคะถามว่า เราถามว่าเขาอยากบอกอะไรคุณไพ่ขึ้น The Lover นะคะนะนั่นหมายความว่าทั้งเป็นห่วง ทั้งรัก ทั้งคิดถึง แล้วทำไมรักและคิดถึงค่ะ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้น9ถ้วย9ถ้วยตรงนี้อาจจะแปลไปได้ว่าตัวเราน่าจะมีคนของเราไหมหรือตัวเขาน่าจะมีคนของเขา หรือเป็นไปได้ว่ารักสี่เศร้าหรือเปล่าตัวเองดูดีๆนะคะ ถามว่าค่ะเขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกไหมคะ8ถ้วย8ถ้วยคือการเดินห่าง8ถ้วยคือการเดินคุยกันน้อยลงหรือว่ามีความตัดใจต้องตัดใจต้องเดินห่างต้องแยกจากกัน ดังนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะในคลิปนี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะไม่สมหวังจำเป็นต้องแยกห่าง แต่ว่าไพ่คืนสี่ถ้วยน่ะยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความคิดถึงยังมีความเป็นห่วงอยู่ ขอดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกไหมคะไพ่ Hermit นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเขานึกถึง ไม่ว่าจะทำอะไรค่ะอาจจะเป็นความฝันก็ได้ฝันถึงนะคะ ตัวเราอาจจะฝันถึงเขาเขาฝันถึงเราก็ได้นะคะ และนะคะไพ่ขึ้น Hermit น่ะเวลาทำอะไรนึกถึง เวลาทำบุญนึกถึงหรือคิดถึงวันเก่าๆของเรากับเขานะคะ ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ King Sword เนี่ยหมายถึงว่านะคะมันจริงๆแล้วต้องหักห้ามใจอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องหักห้ามใจเขาก็รู้สึกลำบากใจเหมือนกัน สุดท้ายนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกไหมคะไพ่ขึ้นสี่ดาบ เมื่อกี้สี่ดาบและสี่ถ้วยแม่เพลินว่านะคะมันเป็นว่าเรื่องของความยับยั้งชั่งใจ ความคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะคะแม่เพลินคิดว่าเขาก็นึกถึงคุณอยู่